ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงครับผมก็วันนี้ ลอง กินหมูกระทะพอนะผมไม่ลงคลิป2 วันแล้วไม่ลงคลิปผมขออภัยทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เช้าวันเสาร์เนาะประมาณ ไม่เช้าผมนะประมาณ 10 โมง 11 โมงนะ โอเคทุกคน นี่เรามีหมูย่างนะนี่หมูย่าง เนี่ยจะใส่ก่อนนะ นี่ ไม่ใส่มันคนใส่มันก่อนมัน ไม่ติดกระทะแล้วนะ โอเค นี่ก่อน ย่างก่อนทุกคนย่างก่อนทุกคนย่างครับ ก็อาจ จะได้ stream สดนะผมนะรอดูผมนะโทรศัพท์มันร้อนมากผมโทรศัพท์รุ่นเก่าเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงได้ครับผมนะ บรรยากาศดีๆครับผมจุ้งจ้วงครับ ต้ม อันนี้ผมหมูหมักเองนะผมนะ หมักเองหมูหมักเองผมหมักเองนะผมนะ ก็ วันนี้วันเสาร์ผมนะ จุ่มจ้วงครับพี่น้อง หมูกระทะครับผม นี่ เดี๋ยวจะต้มเลยนะต้มด้วยย่างด้วยผมนะกินเรื่อยๆผม นี่ มากินน้ำกันครับพี่น้องจุ้งจ้วงครับผม แซ่บๆครับผมพี่น้อง จุ้งจ้วงครับเดี๋ยวเราไปน้ำจิ้มก่อนเรือน้ำจิ้มก่อน นี่คนน้ำจิ้มเรา น้ำล้นคนน้ำล้น โอเคทุกคน มา รอสุกแป๊บนึงคนนะเทน้ำจิ้มก่อน สักแป๊บทุกคนนะจุ่มจ้วง โอ้โห นี่เรากลับไปดู นี่ กินแบบเรียลไทม์นะไม่มีแบบตัดต่อนะ นี่ ใส่ทุกคนนี่ เป็นหมูแบบเนื้อหมูนะ ไม่มีสามชั้นนะมีแบบเนื้อนี่เลยนะ ต้มครับย่างต้มด้วยนะ นี่ แซ่บๆพี่น้องอาจจะใกล้ก็นะใกล้หน่อย <coughs> โอเคทุกคน ให้ดูเนี่ย แซ่บๆเลยทุกคนนะ หมูกระทะวันนี้จุกจ้วงครับ โอเคผมนะสุกแล้วครับผมนะ นี่ ผมว่าน่าจะสุกแล้วทุกคนนะ เราจะจ้วงกันผมนะนี่ ไฟร้อนมากคนได้ยินเสียงเปล่า เป็นหมูกระทะแบบเตาถ่านนะทุกคนบ้านๆเลย นี่น้ำจิ้มเราผมนะ ขอคำแรกคนนะเนี่ยชิ้นนี้ หมูกระทะจ้วง จ้วงจ้วงครับผม เต็มเต็ม 1 2 3จัดไปจังหวะนี้ งับงับ แซ่บบนแซ่บ โอ้โห น้ำไหม มาคนจ้วง โอ้โห คุณดูนะ จ้วงเข้าไป จ้วงจ้วงครับผมเต็มเต็มคำนี้หมูกระทะ โอ้โห นุ่มมากคน มา โอ้โหจ้วงไป เป็นหมูเด้งนะหมูเด้ง หมูเด้งอร่อยกว่าหมูเด้ง หมูเส้นมากคนหมูเส้น หมูเด้ง ร้อนๆเลย ร้อนน้ำอ่ะ อยู่ในช่วงจ้วงยับยับพี่น้อง เตรียมจิ้มอะไรจิ้มหมดก่อน โอ้โห จิ้มเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิมหมดนะ แซ่บมากเลยพี่น้องกินจ้วงนะผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลงประมาณเที่ยงผมจะลงนะ คลิปนี้ มาเที่ยงเราจะลงคลิปผมนะ โหชิ้นใหญ่มากผมนะดูดิ โหจ้วงเข้าไป โอ้โห จ้วงไปเต็มเต็ม แซ่บมากเลย วันนี้วันเสาร์จ้วงๆผม ร้อนๆคนเลย โหร้อนมาก โอ้ชิ้นใหญ่มากคน โอ้ โอ้โห ว้า โอ้ ดูเอ็กพีชั่นมาดูดิหวานเลย แบบบ้านๆคนนะ น้ำไหม โอ้โห ร้อนๆเลยทุกคน จ้วงเข้าไป 1 2 3จัดไปเต็มๆหมูกระทะ ร้อนร้อนมัน ชิ้นใหญ่อันนี้ขอชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่คนนะ โอ้เลย ขวัญเลย เข้ามาได้มั้งใหญ่มาก เดี๋ยวผมเส้นกับผักนะคนนะ เต็มเต็ม ร้อน แซ่บมากพี่น้อง ช่วงจ้อง ผมว่าได้ฟิลที่กินที่ร้านนะแบบนี้นะ ที่ร้านแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ไหนยังจ้วงเต็มปากเต็มคำพี่น้องเลย นะ โอ้โห โอเคคนคำสุดท้ายเลยปิดคลิปละ นี่จ้วงเอาไป ยี่ยี่คนนะ คำนี้มอบให้ FC ทุกท่าน1 2 3จัดไปเต็มเต็ม นุ่มมาก โอ้แซ่บมากพี่น้อง ก็สุดท้ายก็ขอบคุณคนรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม วันนี้จะเป็นหมูกระทะอีสานพาจ้วง เจอกันทุกคนไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้แซ่บมากพี่น้อง ไปแล้วผมสวัสดีครับ